ตอนนี้เราอยู่ที่ภูพานนะคะทุกคน
น่าจะเห็นลิงเนาะ
เนาะบ่พอลิงเลย
ลิงมันเต็มเลยอะ แล้วเราก็ถ่ายมันใส่ผม
โค้งบักหลายหนึ่ง มันออกบ่ได้มันบ่มีเน็ต มันก็ค้างอยู่หน้าจอเก่า รถก็เยอะโค้งก็เยอะลิงก็เยอะ เมื่อกี้พอลิงบักหลายเลยค่ะพี่น้องเป็นฝูงบักใหญ่เลย
พอลิงพอแค่ไหนจะเจอช้างเด้อ
<laughs> ช้างเชิงที่ไหนกันเห็นแต่ขี้ช้างล่ะติ แต่ว่าช้างเขาเจ้าเอาขี้มันไปเฮ็ดปุ๋ยเลยเนาะ
บ่รู้
ใส่อิหยังก็งามเลยขี้ช้าง
บ่ บ่รู้เดะ บ่เคยเลี้ยงช้างนะ
อันนี้นี่เขาเจ้าว่า
อ่าสุรินทร์บ่ได้งามเบิดซุอย่างตั่วซั้น เมืองช้างมันก็สิเอาขี้มันไปใส่เบิดบ่
ก็งามดอกเห็นบ่ซั้น เจ้าปลูกผักปลูกหญ้ามันงาม
สุรินทร์นี่หอมแดงบ่ ใช่ไหมอะไรศรีสะเกษเหรอหอมแดง
ศรีสะเกษหอมแดงกับกระเทียมว่า
อืมแต่หอมแดงอันอันต้นมันน่ะที่ที่เขาไปตัดมันน่ะข้อยมักมักว่ามันแซ่บนะ
อันนั้นกระเทียมโทนใช่ไหม
มันลวก เออ บ่ๆพี่อันที่มันเป็นน่ะหมายถึงเพิ่นเอาอันที่มันเป็นดอกมันหรือเปล่า
อ๋อที่เป็นหวานๆนั่นเหรอ
เออนั่นล่ะเออเอามาลวกกินกับน้ำพริกโอ๊ย
อันนั้นดอกดอกหอม
อือข้อยมักแรง
เอาไปผัดแซ่บ ผัดอันน้ำมันหอย
ใครเอามามาลวกแล้วกินกับ ป่นปูป่นปลาไปนี่แหมกินกับน้ำพริกไปโอ๊ย แล้วมันละหิวข้าว
โอ้ย ยานี่บ่มีประสิทธิภาพหยังเลย
บ่มีหยังบ่มีผลกับข้อยเลย
ก็สิเร็วโพด ก็สิเร็วโพด
อยากจะไม่มีผลหยังกับข้อยเบิ่งหุ่นข้อยโลด
อันนี้คือไรผาเสวย
พี่เอกวีรศักดิ์ตั่วนั่น
ว้าวพี่น้อง
เบิ่งเอกวีรศักดิ์เนาะเลาคือมายืนอยู่นี่
ผาเสวย เรา ไม่เสวยเหรอ โค้งอันตรายโค้งหักศอกไหม
ไม่หักเท่าไหร่
อู้มายังแต่เรา
งานในเนินมันไม่หักเท่าไหร่แต่ก็หักอยู่
โอ้ยพี่น้อง ทั้งแดดส่องตา เหลือกี่กิโล
และอีกเจ็ดสิบห้ากิโล
เมื่อกี้ลิงบักหลายหนึ่งถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ทัน
แล้วตัวนี้จะหักอยู่นะใกล้ๆนี่ตัวนี้หักศอก อืม ชีวิตหมอลำเนาะ กลางคืนทำงานกลางวัน
ชีวิตหมอลำ
เดินทาง หาหม้องนอน ใกล้งานถึงได้นอน บ่ใกล้ก็บ่ได้นอน
อุ้ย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  ขับยากเดะแดดส่องตา เราต้องรีบไปให้ถึงงานก่อนที่ตาเราจะปิด กลางวันปานนาง กลางคืนปานนางฟ้า กลางวันมาซนห่มม่วง ทุกข์บ่มีมื้อส่วง กินอดบ้างอิ่มบ้าง ลางมื้อได้นั่งเหงา ไปแต่ละ ไปหยังเกาะ ไปลำจนฮอดเช้า กลอนลำพ่อใหญ่แด่
แล้วแต่งเองเลย
บ่ กลอนของพ่อใหญ่เฉลิมพล เลาอยู่พ่อใหญ่เฉลิมพล บ่เกี่ยวกับลำได้เดะกลอน ได้แต่ลำจนฮอดเช้า สาวหมอลำ โอ้ย ว้าย งานวิดแท้บุ ลดความเร็ว ใช่ไหม เขาบอกว่าลดความเร็ว
ปกติแบบไม่ไม่เป็นคนเลวหรือไม่สะเทือนเลย ปกติเป็นคนดีมาก
เหรอ
นี่ดีเขาเป็นคนดี อืมไฟเย เออ แต่งแต่ไม่มีตา ไฟเยนะ <coughs>
โอ้ย จิแม่นงานวิดหูอื้อแล้วเดะบัดนี้ หูอื้อแล้วพี่น้อง เอ้า
เฮ้ยยังอีกไกล
หูอื้อมากเลย
คือน้ำลายตัวกันแต่ละกันน้ำลายมากกว่าจะหาย
กินน้ำดีบ่
<coughs> มันรู้แล้ว
บ่มีน้ำลายกลืน
ข้อยก็หิวข้าวอีหลีเดะนี่
เว้ย สุริยาอ้าย ทอดปลาแห้งเทินนี่อยู่ไส
เออหลังนี้แต่บ่กินน้ำมันจะอ้วน
บ่ต้องกินหรอก จะอ้วนแล้ว
ข้อยสิทรมานเจ้าของคักคัก แต่ก็อยากกินอยู่เดะ
หนูจะทรมานทำไม กินแล้วก็นอน ได้พักผ่อนเต็มที่
ก็ญ้อนว่ากินแล้วก็นอนนี่ตั่ว เป็นจั่งใด วันเกิดหัวหน้านกชุดสีแดงใส่ได้ แล้ววันเกิดมามื้อนี้ใส่ชุดบ่ได้เนาะ โอ้
ดงระแนง อาหารป่าบัดนี้
อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้มัน
เออไฟป่า
สถานที่ควบคุม
อันนี้มันเป็นหมู่บ้านบ่หรือว่าเพิ่นมาเป็นหมู่บ้าน
ไม่รู้
หมู่บ้านหมู่บ้าน
ไม่รู้ โอ้ย ทันได้ครึ่งนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันหยัง
จากลืมลืมมันไปแล้ว
วันอังคารบ่ วันอังคารนั่นแหละ คิดว่า
อังคารนั่นเนาะ อังคารยี่สิบเก้า
บ้านเธอเอิ้นอิหยังนี่ โต่งเต่งบ่
อย่าเบิ่งคือกันนั่น
บางคนเอิ้นพุ่มพวง บางบ้านก็เอิ้นพุ่มพวงบาง
อันนี้มันใส่ยาสูบตัวนี้แม่นบ่
บางบ้านเอิ้นโต่งเต่ง
ใช่ไหมที่เอาใบยาสูบมาใส่ไหม
จ้ะ โอ๊ย หูอื้อ หูอื้อนี่เขาให้เฮ็ดจั่งใดเกาะ กั้น
กันใจแล้วกลืนน้ำลาย มันก็จะหาย
มันเซาอีหลีติ
เศร้า
อุ๊ย อย่าว่าเถาะ
มันก็สิหลับแล้วเด้
เธอจะมาหลับยังไง เธอดูทางช่วยฉันนี่ อู้ อยากได้เดะ ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย มื้อนี้พี่ร้องเพลงถูกบ่
บ่
เอ้า เพี้ยนหม้องใดอีก
เพลงตัวใด
เอ้า ตุ้มเปิ้นตุ้มเปิ้นนั่นน่ะ ถูกวรรคบ่
บ่ถูกว่าเจ้าเจ้าลงมันเจ้าเจ้ามันมันมันสิว่ามันสิลงแบบหนึ่งเจ้าสิลงเจ้าลงมาลงท่อนผู้ชายบัดนี้ข้อยเลยขึ้นบ่ได้ข้อยก็เลยเป็นเลย
ไม่ใช่ ลงมาผู้ชายจั่งใด นะอ้ายนานั่นบ่
แม่มันมันจะขึ้นท่อนมัน
น้ออ้ายน้อบ่
บ่แม่นก่อนก่อนท่อนนี้ใช้จำท่อนบ่ได้
มันหากจำเป็นแล้วบ่มีแนวสิยั้งอยู่ โอ๊ยเอ้น้อ ผู้รักบ่ได้สอนให้นอนข้างบ่แม่นชายนาชายนา
บ่รู้ว่า
เธอก็ต้มเปิดต้มเปิ้นว่าแม่นบ่
บ่รู้
ก็ตอนนี้ตั่ว
มันจะมีอีกท่อนหนึ่งอะ แต่ว่าอั่นเห็นอยู่เสียงเจ้ามันเบิด
มันหากจำเป็นแล้วบ่มีแนวสิยั้งอยู่ ท่อนนี้แหละพี่ลืม
แต่ว่าเสียงเจ้าเบิด
เออ มันหมด มันไปเจอควันสโมกนี่ล่ะ
มื้อแลงก็จะ มื้อแลงก็จะลงไปเนาะ ไอ้จะลงไปเราลงไปผู้เดียว
ดึงมันไว้แล้ว ดึงไว้ตลอด ว่าอย่าฟ้าวไปฉันแพ้สโมก จนว่า โอ๊ย ไปยืนอยู่หม้องอั่น หม้องอั่นเทิงอั่นลิฟต์นั่นแหม
ก่อนก่อนร้องเจ้าก็บอกเลาตั่ว
บอกแล้ว บอกว่าให้เขาปล่อยควันก่อนเราจั่งออกไป บอกแต่มื้อแรกแล้ว เพราะว่าพี่น่ะสิย้านที่สุดคือควันสโมกกับควันยาสูบ
ข้อยย้านที่สุดคือย้านบ่ได้นอน ถ้าบ่ได้นอนแล้วบ่มีเลย
อันนี้โอ้ บัดนี้เสลดมันสิเป็นเขม่าออกมาเลยเดะสิบอกให้บ่แม่นว่าเว้าเล่นเดะ บางคนสิว่าเราเว้าเล่นมันบ่แม่น ว่ามันเป็นคือเรามันสิรู้เอง
เอาหิวข้าวแท้บัดนี้ มีปิ้งไก่ปิ้งหยังข้างทาง
เราก็สิทรมานเจ้าของ
ไม่ถ้าเราไม่กินข้าวกินกับมันน่าจะไม่อ้วน <laughs>
โอ้